มองกับผม Toze Channel ครับช่วงสุดท้ายนะครับผมของ Thailand Max เที่ยวสุดขีดเจอกัน street view เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ตรงตลาดนางเลิ้งนะครับก็ใกล้จะ สิ้นสุดแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นศรีนางเลิ้ง สิริมงคล นะครับไทยเจริญ นะครับ ตั้งเลี่ยงกัง ตั้งแท้ตั้ง ใช่ใช่ ตลาดนางเลิ้ง นะครับ โอ้โหสถานทำฟันเลี่ยงกัง โอ้โห เก่าจัดๆเดี๋ยวเพิ่งครับเหมือนมีรถจะออก ใช่เพราะนั้นผมดูด้านบนไปก่อน ไม่รู้จะออกเมื่อไหร่ <laughs> ใช่สวย สวยสวยเพราะนั้นผมดูนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ตลาดนางเลิ้งอ่ามาแล้วมาแล้วเขาตัดสินใจได้แล้วครับเขาตัดสินใจได้แล้ว โอเคเรียบร้อย ผมจะได้สะดวกสะดวก <laughs> ใช่ <coughs> โอ้โหชุมชนย่านนางเลิ้ง ตอนหลังนั้นสวยนะเนี่ยคุณไม่เห็นหรอว่าตึกเขาเรียงกัน นี่เป็นแบบสไตล์คล้ายๆกันชุมชนย่านนางเลิ้งก็อยู่อยู่ช่วงนี้ครับใช่ นี่คลองกรุงเกษมนะคลองกรุงเกษมนี่ลานหลวงนี่ราชดำเนินนอกก็คืออยู่ละแวกนี้แหละครับ ใช่ แล้วก็ศาลเจ้านางเลิ้ง ใช่ ใช่ ชุมชนย่านนางเลิ้ง ใช่โรงหนังเฉลิมธานีใช่ ตึกสุริยานุวัฒน์สภาพัฒน์อ๋อสภาพัฒน์ ใช่สภาพัฒน์เนี่ย ใช่ครับ โอ้โห ครับเพื่อย่านนางเลิ้งนะครับ นี่ตึกเก่าๆ เข้าไปลึกมากไม่ได้เปี่ยว ลื่นด้วยครับโอ้โหครับเหมือนครับพื้นความสะอาด ใช่ใช่ โอเคอ่ะออกใช่ โอเค ชุมชนย่านนางเลิ้ง อ่า ใช่ เนี่ยตึกเรียงกันสวยๆเลยย่านนางเลิ้ง นี่อันนี้อีกป้ายหนึ่ง อีกสองป้ายเลย ใช่อันนี้อ่ะเจอเขาทรงวาด <laughs> ใช่ สวยๆนางเลิ้ง นะครับ โหตอนนี้ก็มี นางเลิ้งอ่ะโอเค ตรงข้ามเป็นซอยเจ็ดนะครับโอ้โห จิ๊บกี่ อือหือ ใช่ โอ้จินเหง ใช่โอเออ เกียงพาณิชย์ชาเกียง ใช่ ค่อยๆเดิน เลิศ กิจเจริญ โอ้ได้ตึก สายห้า สายห้าผ่าน สายห้าผ่าน แล้วก็เอี่ยมเสงชัยมงคลเภสัชโอ้โหร้านเยอะมากๆบ้านคนเยอะมากๆ ใช่โอ้โหนี่สวยมากนะครับ นครสวรรค์ซอยสิบ ใช่ ข้ามไปข้างหน้าเป็นธกส ใช่จะเข้าเขตดุสิตแล้วนะ ร้านรถแต่รถรับจำนำจีนงวนโอ้โห มากๆ ใช่ กรุงเทพโภชนา เนี่ยครับกรุงเทพโภชนาโอ้โห ใช่คร่าวๆประมาณนี้ครับสุดที่ตรงแยกเทวกรรม ทั้งหมดนี้ก็คือ Thailand Back เที่ยวสุดขีด เอ่อ featuring กับ Street View นะครับผม ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ